เชื่อว่าวัยเอ่อวัยรุ่นยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยหลายคนก็อาจจะแบบยังไม่เคยรู้จักชื่อนี้มาก่อน
ที่มา
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะยากไปไหมในการแบบตั้งชื่อเพลงดาวหางฮัลเลย์แต่ปรากฏว่าแบบเออเราก็ทำให้แบบทุกๆคนรู้จักดาวหางดวงนี้มากขึ้น ที่สุดในใจอะฮะตอบยากมากเพราะว่าจริงๆผม <laughs> เพลงที่ผมชอบที่สุดจะเป็นเพลงใหม่เสมอ <laughs> ผู้คนชอบเปลี่ยนไปแต่โชคดีที่แบบหัวใจเราไม่เปลี่ยนเลยเขาเขาเขียนประมาณนี้แล้วแบบผมรู้สึกว่ามันมันทัชใจผมก็เลยออกมาเป็นอ่าโหมดเพลงรักโรแมนติกอีกเพลงหนึ่งคนธรรมดาบอกโอ้ยความรักแบบนี้ไม่มีจริงหรอกแต่ว่าผมเชื่อว่ามันมีจริงฮะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เปลี่ยนแปลงครับ
โชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในใครว่าเวลาเปลี่ยนไปหัวใจใครๆมาเปลี่ยนแปลง
สวัสดี Today Play
สวัสดี Today Play
พวกเรา Fellow Fellow นะฮะผมข้าวนะครับ
ครับผมทีครับ
เออเพลงนี้มันมาจาก story ของแบบของผมเองฮะก็คือเหมือนแบบภรรยาเขาลงแบบใน ไอ จี อ่าลงรูปแบบครบรอบอ่ามันครบรอบอะไรว่าเอ้ยเหมือนแบบผู้คนชอบเปลี่ยนไปแต่โชคดีที่แบบหัวใจเราไม่เปลี่ยนเลยเขาเขาเขียนประมาณนี้แล้วแบบผมรู้สึกว่ามันมันทัชใจผมเออรู้สึกว่าเออเราต้องเขียนออกมาให้เป็นเพลงสักเพลงหนึ่งแล้วแหละอืมเรารู้สึกถึงมันได้จริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็เลยออกมาเป็นอ่าโหมดเพลงรักโรแมนติกอีกเพลงหนึ่งไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมฮะก็เนื้อหามันก็อ่าตรงตามชื่อเพลงก็คือแบบไม่เปลี่ยนเลยเหมือนแบบมันมันจะมีความสัมพันธ์บางประเภทที่แบบยิ่งยิ่งคบไปแล้วมันยิ่งผูกพันและยิ่งไม่ไม่เปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะดูเวอร์นะคนธรรมดาบอกโอ้ยความรักแบบนี้ไม่มีจริงหรอกแต่ว่าผมเชื่อว่ามันมีจริงฮะแล้วมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับมันอาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องแฟนก็ได้เป็นความสัมพันธ์เรื่องเรื่องลูกหรือว่าเรื่องเพื่อนหรือว่าแม้แต่พ่อแม่ตัวเองมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ด้านทำเพลงเหมือนตอนนั้นพอเราทำเพลงนี้ตอนที่ดาวหางฮัลเลย์มันเริ่มแบบมีกระแสมากๆแล้วครับแล้วเราก็แบบต่างคนแบบเริ่มมีงานจ้างทัวร์แบบเล่นตามต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะแล้วเหมือนช่วงนั้นระยะเวลาในการใช้ในการทำเพลงมันน้อยมากเลยครับก็เลยเหมือนข้าวขึ้นมาแบบเสร็จเนื้อร้องทำนองเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลยส่งส่งให้คนที่แบบช่วยเรียบเรียงเพลงดาวหางฮัลเลย์ช่วยทำต่อเลยครับน้องมิกเพชรภูมิเขาก็จัดการตรงนั้นทั้งหมดแบบเหมือนในระยะเวลาประมาณสองอาทิตย์นะครับแล้วเราก็เข้าห้องอัดกันแล้วก็เสร็จหมดเลยครับ
อืม ครับผม เรียบร้อย ก็คือน้องน้องมีเพชรภูมิเนี่ยทำงานร่วมกับเรามาตั้งแต่แบบสองเพลงก่อนเจ้าหาฮันเล่กับฉันคือความทรงจำดีๆของเธอหรือเปล่าซึ่งแบบค่อนข้างจะแบบเข้ามือกันนะฮะมีมีการแบบอ่าบีฟแนวทาง direction ของวงสิ่งที่พวกเราอยากให้เป็นชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วพอมาเพลงนี้มันก็เลยทำงานได้เร็วมากเพราะว่าเหมือนแบบเราคุยกันมานานหลายรอบแล้ว
อืม
เขาเขาก็รู้ในแนวทางที่ Fellow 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 อยากจะให้ทำแล้วอะไรเงี้ยครับผม ที่สุดในใจอะฮะ ตอบยากมากเพราะว่าจริงๆผม <laughs> เพลงที่ผมชอบที่สุดจะเป็นเพลงใหม่เสมอ <laughs> แต่ว่าถ้าให้ให้เลือกหนึ่งเพลงที่แบบอยากจะแนะนำให้แบบ ทุกคนรู้จักด้วยก็แบบเอ่อมีชื่อเพลงว่าสับสนครับผม
ครับ
เป็นเพลงที่เราปล่อยออกมาสักพักใหญ่ๆละ
อัลบั้มแรกเลยเนาะ
เออ อัลบั้มแรกครับผมเป็นเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับแบบ เออเหมือนการที่เราจะรอคอยคนคนหนึ่งแบบไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถรอได้แต่ว่าเราก็จะอยากรู้นิดนึงว่าแบบในความสับสนในความคิดของเธอเนี่ยมันมีเราอยู่ในนั้นไหม
อืม
อ่าถ้ามันมีเราก็สามารถรอได้แต่ถ้าไม่มีเราจะได้ตัดใจอะไรเงี้ยครับลองไปฟังดูฮะสับสนของ Fellow Fellow ฮะ
ในความสับสนของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม สิ่งที่เธอยังคงลังเลมีฉันรวมอยู่ในนั้น ด้วยใช่ไหม แค่ได้รู้ว่าเธอเคยหันมามองดูมีความสำคัญแค่เพียงเล็กน้อยก็สุขใจ ต่อให้ใช้เวลาแค่ไหน ก็ยอม
สับสนครับผม
ที่ข้าวเพลงสับสนไปแล้วนะครับก็เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งเพลงเหมือนกันครับ ถ้าของผมจะแนะนำผมขอแนะนำเพลงที่เราชอบอีกเพลงหนึ่ง <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยทำงานสักเท่าไหร่ ชื่อเพลงว่าทำดีแล้วครับ ซึ่งมันก็จะพูดถึงแบบวันเวลาที่แบบเหมือนเวลาเราทำอะไรที่แบบดีมากๆแล้วเราผิดหวังว่าแบบมันไม่ได้ตามที่เราหวังเงี้ยครับ มันก็เป็นเพลงเหมือนแบบเออพูดปลอบใจตัวเองว่าเออทำดีแล้วนะ
มันเป็น feel ที่รู้สึกว่าแบบเวลามีคนมาปลอบเราด้วยด้วยคำว่าแบบทำดีแล้วมาตบไหล่ทำดีแล้วมันมันรู้สึกเจ็บมากกว่ารู้สึกดีอ่ะ <laughs> เออเราสร้างเพลงมาเพื่อที่จะ เขาเรียกว่ากึ่งกึ่งปลอบใจผสมกับตอกย้ำฮะ <laughs>
ทำดีแล้วเราพยายามที่สุดแล้ว เท่าที่หัวใจของคนคนหนึ่งที่รักใครจะสามารถทำได้ในวันนี้ทำดีแล้วเราพยายามที่สุดแล้วคงไม่มีทางทดแทนที่คนในหัวใจ คนที่เขาเฝ้ารอคนที่ฉันต้องแพ้อยู่ดี
กระแสตอบรับต้องบอกว่าเกินคาดเรามากๆฮะก็คือ มันเป็นน่าจะเป็นเพลงที่แบบ มีกระแสทำงานได้ดีที่สุดตั้งแต่เราทำเพลงมาสิบปีครับ
ใช่ครับ
มันก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบแฟนเพลงชื่นชอบเพลงนี้กันมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็ไม่ชัวร์ด้วยนะว่าแบบ ด้วยด้วยเอ่อด้วยความที่ว่าดาวหางฮัลเลย์อ่ะมันเป็น ดาวที่มันมันวนโคจรมาใกล้โลกตอนที่แบบ ผมเด็กมากๆอ่ะ
เรายังไม่เกิดเลยครับครั้งครั้งล่าสุดที่มา
อ่าวัยใช่แล้ววัย เชื่อว่าวัยเอ่อวัยรุ่นยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยหลายคนก็อาจจะแบบยังไม่เคยรู้จักชื่อนี้มาก่อน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะยากไปไหมในการแบบตั้งชื่อเพลงดาวหางฮัลเลย์แต่ปรากฏว่าแบบ เออเราก็ทำให้แบบ ทุกๆคนรู้จักดาวหางดวงนี้มากขึ้นครับผมว่าดีใจ
มีเด็กรุ่นใหม่ๆที่แบบไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยินชื่อดาวหางฮัลเลย์มาก่อนก็รู้จักดาวหางฮัลเลย์จากเพลงเราเนาะ ดีเหมือนกันครับ
เหมือนได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะฮะ <laughs> ต้องต้องฝากคำขอบคุณก่อนเลยอันดับแรกนะฮะขอบคุณแฟนเพลงที่แบบ
ครับ
ชื่นชอบเพลงเราแบบมากขนาดนี้ฮะมันทำให้เราใจฟูแล้วก็มีกำลังใจในการผลิตผลงานต่อไปครับผมแล้วก็เพลงใหม่ๆของพวกเราก็ติดตามรับฟังกันด้วยนะฮะแล้วก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะฮะ
จริงๆคุณข้าวก็พูดไปหมดแล้วครับก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นคือแบบขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามเราครับบางคนก็ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นเลยเนาะแล้วก็ใครที่แบบติดตามเรามาตามลำดับขั้นตอนหรืออะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ชอบชอบเพลงของเราครับ
ฝากผลงานเพลงใหม่ของเราล่าสุดเพิ่งปล่อยมานะฮะเพลงไม่เปลี่ยนเลยครับผมรับชมเอ่อ
ครับผม
Official เอ็ม วี ได้ทางเอ่อ YouTube Fellow Fellow Band ครับผม
ครับผม
ก็แล้วก็เพลงดาวหางฮัลเลย์กับฉันคือความทรงจำดีๆของเธอหรือเปล่าก็รับชมได้ทางช่องทางเดียวกันครับผม
ได้ครับ
โอเค
สามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ผ่านทาง facebook dot com slash fellowfellowpage ครับแล้วก็ทุกช่องทางของ Kicks Records ได้เลยครับ
โชคดีละกันที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในใครว่าเวลาเปลี่ยนไป หัวใจใครๆมักเปลี่ยนแปลงโชคดีละกันที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันในว่าผู้คนมักเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลย